เห็นยังเห็นสเปคยังคะ iPhone 17
เขาบอกว่ารอบนี้มีสีส้ม
เห็น
ใช
เห็นแล้ว
่ สนใจไหมหรือว่าเก็บตังค์ไว้ลงทุนดีกว่า เอาไปลงทองให้หมดเลย
เก็บไว้ดีกว่าช่วงนี้มีคนช่วยเก็บเราไม่ค่อยได้เก็บเองแล้วช่วงนี้
อ
อ๋อขิงหรือเปล่าคะเนี่ย
ื ม
อ่ะแล้วมองภาพรวมยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เมื่อกี้เราเล่ามาโอ้ต่างประเทศก็ร้อนแรงมากๆเลยของไทยเองก็เราก็มีทีมนายกทีมใหม่แต่ว่าอาจจะอยู่ในระยะเวลาอาจจะสั้นประมาณ4
มัน
เดือนถ้าเป็นไปตามที่เขาคุยกันนะมองไงบ้างอ่ะขอภาพรวมในความคิดเห็นก่อน
ก็ ถ้าเกิดดูตลาดนะครับถ้าเกิดเราดูตลาดนะครับ จอขึ้นเลย
อืมขึ้นแล้วค่ะ
ตลาดเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ตอบรับในเชิงที่มันน่ากลัวมากนะครับ อันนี้คือชุดสวิงที่เคยคุยกับพี่จอยไปนานแล้ว ก็คือกรอบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเลวจะร้ายยังไงเนี่ยตลาดเนี่ยก็คือมีการย่อตัวแต่ไม่หลุด low เดิม แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปได้ทุกที
อือหือ
แต่การ rebound ของตลาดในทุกๆทีอะครับที่ไม่ว่าจะเป็นการ fail break ในลักษณะใดก็ตามเนี่ยยังไม่ผ่านแนวสำคัญที่ 824 โซนเนี่ยที่สีแดงหนาๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
อือหือ
ความชัดเจนของตลาดหรือความกล้าเล่นเนี่ยยังไม่มี คือถามว่ากลัวมากไหม ก็ต้องตอบว่าดูเขาไม่ได้กลัวมากนะ เพราะเป็นการลงแล้วก็ rebound กลับได้แรง ลงหลุดแล้วก็
อืม
rebound กลับได้แรง แต่ถามว่ามันกล้าถึงขนาดที่จะฝ่า 824 ไปในรวดเดียวเลยไหม ก็คงไม่ อาจจะเพราะว่าหนึ่งก็คือเทคนิคบอกด้วยว่าโซนเนี้ยแข็ง นะครับ เราก็จะเห็นว่าโซนเนี้ย
เข้มเลย
มีความแข็งแกร่งค่อนข้างสูง
อืม
อือหือ
ซึ่งเดี๋ยวต้องมาลุ้นวันนี้แหละ ทดสอบรอบที่ 4 ละ ถ้าเกิดผ่านได้ เราก็น่าจะเห็นความชัดเจนของตลาดมากขึ้นว่า เขายังจะเลือกเดินในทิศทางที่จะขึ้นต่อไหม
อืมอือหือ
แต่ว่าพอมันเป็น sideway แบบเนี้ยเราต้องรอเขาเบรกด้านใดด้านหนึ่งไหมโค้ช
รอ คือหนึ่งข้อดีของ sideway รอบนี้คือมันเป็น sideway ที่อยู่ในกรอบขาขึ้นพี่จอย
อืม
ท่านผู้ชม ก็คืออันเนี้ยมันเป็นเทรนด์ขึ้นมาตลอดก่อนหน้านี้ แล้วมันก็มีชุดสวิงขาขึ้นนะครับ พอมันเกิดชุดสวิงขาขึ้นเนี่ยแล้วไปตรง TP ตรงแถวกรอบแดงๆตรงเนี้ย มันหมายความว่าไอ้ขาขึ้นตรงเนี้ยกรอบเนี้ยถูกยอมรับแล้ว พอถูกยอมรับแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลามันเกิดกรอบสวิงในชุดขาขึ้น การลงเนี่ยบางทีอาจจะลงยากหรือมันจะมีสัญญาณเตือนก่อนว่า มันจะกลับตัวลงนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นข้อดีว่าโอเค
อืม
ถึงแม้จะเป็น sideway แต่มันก็เป็น sideway ในกรอบ fail break ที่พอ fail break มาก็กลับเข้าไปในกรอบได้ทุกที ก็เลยตรงนี้ก็คือยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ รอบหลังนี่ก็คือเมื่อวานเนี่ยชุดมันมีชุดสวิงล่าสุดแล้วก็ ฝ่าขึ้นมาได้ค่อนข้างสวยก็คือชุดนี้
อืม
ก็คือลุ้นชุดนี้อยู่ ในขณะที่มันเป็นกรอบ sideway แต่สวิงขาขึ้นมันก็ยังมีให้เราเล่นดังนั้น
เออ
ก็เลยยังพอเบาใจได้ว่าอ่ะถ้าวันนี้เขายัง ขึ้นไปต่ออย่างเงี้ยกรอบชุดเล็กตรงเนี้ยวันเนี้ย821ก็น่าจะ test ก็จะกลายเป็นว่ากรอบชุดเล็กๆตรงเนี้ยขาขึ้นในชุดเล็กๆเขาก็ยัง accept อยู่หรือยังยอมรับในขาขึ้นพวกนี้อยู่ครับ
อื
อืมอ่ะอันนี้
มอ่า
ก็ยังคงให้น้ำหนักกับชุดสวิง
อ่า
ล่าสุดนี้จริงๆเมื่อวานเนี้ย ขาที่ลงมาแล้วเกิดชุดเกิดตรง C แท่งแรกเมื่อวานนี้แอบใช้เครื่องมือโค้ชวินแล้วก็แบบเห็นแถบฟ้ามา
อือหือ
เอ๊ะ <laughs> แอบชั่งใจนิดหน่อยว่ายังไงดีจะเกิดไม่เกิดเกิดไม่เกิดนะคะสุดท้าย ผ่าน A ขึ้นไม่ได้
อืม
ก็เล่นชุดสวิงขานี้ได้1ชุดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่วยแล้วก็ใช้
ค่ะ
indicator ของโค้ชวินมาด้วยเนี่ย คือข้างบนน่ะแนวรับมันดูสีอ่อนๆนะเทียบสีแล้วเนี่ยอยู่แบบ 1หรือ2อะแต่ดูแนวต้านสิ
อืม ปิดเลย
ใช่เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่ทดสอบครั้งแรกอันเนี้ยมันครั้งที่สามในหัวนี้
<laughs> อืม
ซึ่งครั้งที่สี่ก็ลุ้นได้
อือหือ มีโอกาสจะผ่านได้นะแบบนี้
ใช่ใช่
ค่ะดูหน้าตา SET หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ก่อนไป SET ขอดูเดลต้านิดนึงละกันที่ไอ้นี่คือเมื่อวานเนี่ยเดลต้าเนี่ยก็คือหลังจากที่เขา
อ่าได้ค่ะ
fail break กรอบบนนะครับแล้วลงมาทดสอบตรง143 144ตรงเนี้ย
อือหือ
อืม
เมื่อวานเนี่ยแท่งเหมือน
เหมือนจะอยากสู้
แท่งสู้แนวเดิมเลย
อืม
แนวไม่หลุดเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันเนี้ยยัง
อืม
rebound ต่อไปได้เนี่ยก็ยังพอมี gap อีกนิดหน่อยให้ตลาดได้ลุ้นขึ้นไปที่ประมาณ151อันนี้ภาพของเดลต้าก่อนนะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
TFEX ก็คือวันนี้มอง rebound ลุ้น rebound ต่อ
ค่ะ
ตาม sentiment เมื่อวาน
rebound ตามเดลต้า
นิดนึงสมมุติว่ามันหลุดล่ะคะถ้ามันหลุดถ้าเดลต้าหลุดจะหลุดไปที่เท่าไหร่
ถ้ามันหลุดเหนื่อย
ถ้าเดลต้าหลุดก็ จะทำสังฆทานหรือว่าจะฌาปนกิจเลยดีครับ
ใช่ คือถ้ามันหลุดเหนื่อยนะ
หรอ
ใช่เพราะว่า แนวรับอีกทีเนี่ยตอนเนี้ยเราระหว่างทางเนี่ยตรงเนี้ยเราจะไม่เห็นนะ เราจะเห็นอีกทีตรง106เลยแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดเคสเดลต้าหลุดเนี่ยมันจะกลายเป็นรอบเนี่ยครับที่เขาลง
อือหือ
ในช่วง February
จำได้
อืม
ช่วงร้อย
มันจะเหนื่อยหน่อย คือถามว่า
อืม
sentiment โดยรวมรายตัวก็อาจจะมีดีมีแย่แต่ sentiment โดยรวมอะมันจะค่อนข้างเหนื่อย
อืม
ถ้าเดลต้าหลุด
อืม
ถ้าเดลต้าหลุดสมมุตินะคะถ้าเดลต้าหลุดนะ1,230เลย
อืม
อืม โอเคหวังว่าจะไม่หลุดแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็ไม่อยากให้หลุดนะโค้ชไหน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 ก็ไหนไหน
ใช่
<laughs> อืม
แล้ว ช่วยขึ้นไปทำ new high สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า delta new high เนี่ยก็ อ่ะพอมาดูภาพเซตมันก็ภาพคล้ายๆกันแต่แค่ว่ากรอบของเซตอ่ะมันจะใหญ่กว่าคือตรง
อืมอืม
1,230 ตรงเนี้ย เขา rebound เขามา test แล้วก็พยายาม rebound ตอนนี้เนี่ยก็คือพยายามแค่ลุ้นอยู่ว่าถ้าผ่านตรงแถว
อ่า
1,280 ไปได้ ก็ระวังตรง 1,300 ก่อนเท่านั้น
อืม
ยังไม่ได้มองไกลกว่านั้นพี่
อืม
อืมแต่เรามองว่าตรงนี้เป็นการสะสมกำลังรอบใหม่ได้ไหม
ยังไม่ได้มองไกล ถามว่าได้ไหม
POC มันเริ่มเห็นอะไรชัดเจนยัง
ถามว่าได้ไหมอ่ะมาดู
ดูวอลลุ่มหน่อยสิ
volume สะสม ยังไม่ชัดยังไม่ชัดเลยคือไม่ว่าจะเป็นภาพของสวิงที่เกิดแล้วก็ตรงนี้คือภาพที่ตลาด
อืม
sideway อยู่ในกรอบ
อืม จริงๆออกไซด์เวย์ตั้งนานนะแต่ไม่มีวอลลุ่มสะสมเลยอ่ะ
แล้วก็ ใช่คือเขาไม่กล้าเล่นเลยพี่คือเหมือนกับว่าเล่นแค่เป็นแบบกรอบบนกรอบล่าง
อืม
fail ขึ้น fail ลงเล่นแค่นี้ ไม่ได้แบบเป็นไม่ได้เล่นเป็น
อืม
sentiment ที่ชัดเจนหรือสะสมชัดเจนว่ามันจะไป
อืม
ยังห่างจากขายรอบที่แล้วเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม อืมแต่ว่ามันก็ยังดีตรงที่ว่ามันไม่ overlap ไปตรงต่ำกว่า 797
อืมอืม อืม
ไม่รู้ว่าโค้ชวินแยกดูเป็นแบบไอ้นี่ได้ไหมอะต่างชาติได้ไหมนะว่าภาพเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ไม่ได้แยกโดยรวมครับแต่ว่าเราแยกที่แค่ไอ้นี่แต่แค่จะมีตามของตัว
แค่วอลลุ่ม
ที่พี่ติเขาดูอันนี้เราก็ดูด้วยกันคือตัวของ ต่างชาติที่ทำ สถานะในตัวของออปชันอ่ะ
อืม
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 แป๊บหนึ่งนะ
เราก็หวังนะว่าแบบ
ลอง
พอมันมีแบบนี้อยากให้ต่างชาติเข้า
วันจันทร์จันติบอกว่าลองเพิ่ม
ใช่แต่ว่าพอ ภาพของ2วันที่กลับมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู2วันย้อนหลัง 2วันย้อนหลังที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยตัวของต่างชาติเนี่ยมันก็งงๆไม่ได้ทำอะไร
อืมอืม
ในส่วนของวันอังคารเนี่ยก็คือเกิดทั้งตัว long call long put ก็คือ ภาพมันดูงงๆพี่คือวันจันทร์อะ
ใช่
sentiment ดูชัดแต่พอวันอังคารกับวันพุธที่เกิดมาเนี่ย ภาพหลังจากที่เกิดวันจันทร์ข้อมูลวันจันทร์กับข้อมูลวันอังคารเนี่ย ต่างชาติเขาดูงงแล้วก็ sentiment ไม่ชัดเจนไม่ใช่ทั้งต่างชาตินะนักลงตัวพวกในประเทศสถาบันก็ด้วย sentiment เดียวกันหมดคืองงๆมันเลยกลายเป็นภาพที่ว่าสอดคล้องกันว่า1ตลาด
อืม
sideway volume ไม่ชัดแล้วก็ sentiment หรือกลยุทธ์เนี่ยไม่ชัดเลยเราไม่ได้เห็นการสะสมใดสักทาง
อืม
อืม
มันก็เลย
จริงๆวันจันทร์มันแอบจะมีนิดนึงคือราคาขึ้นแต่ OI ลด OI ยังไม่ได้ขึ้นเหมือนกันแต่ขึ้นน้อยอ่ะ
อ่า
อืม
อืม
มันเลยช่วงนี้มันดูยากนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพอเลือกทางน่าจะง่าย
ค่ะ
รออยู่
อ่ะ
โอเค
ใช่ทุกคนก็รอเลยโค้ด แต่ซีรีส์ยูหมดอายุเดือนนี้นะแต่ยังมีเวลา
ครับ
นะคะสำหรับการเทรดนะอะดู POC 25 วันกับ200
อืม
วันหน่อยค่ะ
อ่ะ25วันภาพก็ทรงๆ
อืม
พอมันพักตัวโซนบนมันก็จะมีการพักตัวบ้างเป็นปกติแต่ว่าภาพยังคล้ายๆเดิมคือตัว่ที่แดงยังแดงไม่ลึก
ใช
อือหือ
เหมือนกับเป็นคันขึ้นมาแล้วก็พักตัว
อืม
สะสมเพื่อรอตลาดเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีนะครับคือไอ้พวกแดงๆเนี่ยเห็นแดงเยอะขึ้นแต่ถามว่ามันน่าห่วงไหมยังไม่น่าห่วงเพราะว่าถ้ามันแดงลงมาอย่างเงี้ยในระดับอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่ากลัวแต่
โอเค
พวกเนี้ยเราจะเห็นการแดงที่มันแดงแบบ แดงทรงๆอะพี่
เออ
เหมือนการพักตัวมากกว่า
อืม
มันก็สลับนะบางตัวที่แดงครั้งที่แล้วมันก็กลับขึ้นมาได้เหมือนกันอย่างเช่นพวกค้าปลีกนี่เห็นชัดมาก
อืมครับก็ ตั้งแต่เสี่ยหนูมาก็ค่อนข้างสวยงาม
อืมก็จริงค่ะ
คนละครึ่งนะครับ
โอเค25ประมาณนี้อ่ะคราวนี้200ดูภาพใหญ่ๆกันหน่อย เออก็
200 200ค่อนข้างสวย
โอเคเลย
200เหมือนเลี้ยงตัวกำลังเลี้ยงตัวอยู่
ใช่
ฟัก ฟัก
สองร้อยภาพโดยรวมคือพอมันภาพใหญ่ขึ้นเนี่ยการที่ SET เนี่ยมัน rebound จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย sentiment ของหุ้นเนี่ยมันเลยดูดีกว่า
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าโอเค ราคาพอมันอยู่เหนือ POC เนี่ยโดยภาพระยะ200เนี่ยระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันก็ดูโอเคกว่าระยะสั้น
อืมฮึ
ก็สอดคล้องกับตลาดพี่เพราะว่าตลาดก็คือขึ้นมาแล้วก็ sideway ข้างบนฉะนั้นPOC ที่มันกองอยู่ล่าง pricing ก็เลยยืนเหนือมากกว่าแต่ในขณะที่25วัน เขามาพอมาสะสมตรงนี้นานๆมันก็เลยเป็นเขียวสลับแดง
อืม ซึ่งภาพนี้โค้ชวินมองว่ามันเป็นทิศทางที่เป็นแนวโน้มบวกอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า200ขึ้นมา แล้วยืนตรงนี้แล้วตรงเนี้ยเริ่มแดงนั่นหมายความว่าในโซนสะสมของข้างบนตรงเนี้ยที่มัน sideway ตรงเนี้ยราคาเริ่มลงมาต่ำกว่า POC แล้ว sentiment เริ่มไม่ดีแล้ว
อือฮึ
แต่ฉะนั้นเราต้องระวังว่าไอ้ที่มันเอามาจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนตรงเนี้ย มันเริ่มแบบขายทำกำไรไปละ
ค่ะ
อันเนี้ยเราต้องระวังว่าอาจจะมีการ rebound หลอกแล้วก็ลงอันนี้เราจะกลัวภาพนี้มากกว่า
อืม
แต่ 200ยังเขียวๆอย่างนี้อยู่ยังพอไหว
โอเค อืมก็คือต่อให้มันจะแบบเห็นหุ้นบางตัวลงบ้างเนี่ยมันก็จะอาจจะกลายเป็น sell on fact ในบางตัวแล้วก็มีการ take profit ออกมาบ้างเพราะช่วงที่แล้วเนี่ยมันมีการปรับขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วความเชื่อมั่นของตลาดหุ้นก็อาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นที่มันพุ่งปรี๊ดขนาดนั้นนะในช่วงนี้
ครับ
อืมอ่ะติดตามด้วยดูซิว่าสุดท้ายแล้วจะเลือก
อืม
ข้างในวันนี้ให้เราเห็นเลยหรือเปล่า
พี่เดลเนี่ยต้องลุ้นต้อง
อืม
อ่าใช่
จับตาพี่เดลมาก
อืมได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะโค้ชวิน
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ